สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ คลิปนี้ก็คงยังเป็นคลิปวันหยุด หลังจากที่วันทำงาน 7 วันติด 7 วันติด โอ๊ย วันไม่ได้ทำงาน 7 วันติดมานานแล้วค่ะ ก่อนที่โควิดจะมาตั้งแต่ปี 2019 คือปีสุดท้าย 2020 วันถูกพักงานทั้งปีเลย แล้วหลังจากที่วันกลับไปนะคะ 2021 2022 วันเริ่มต้นจากการลดการทำงานเหลือ 80% ตอนที่วันยังทำงานครบ 100% นะคะ และตอนที่วันยังเป็นหัวหน้างานแม่บ้านรอบเสาร์อาทิตย์ หรือที่เรียกว่า Assistant วันก็ยังคงทำงาน 7 วันติด คือมันต้องเป็น 7 วันติด เพราะว่าเราจะต้องเป็นหัวหน้าเสาร์อาทิตย์ด้วย ทีนี้วันก็เลยลดงานเหลือ 80% เพื่อที่วันไม่อยากทำ 7 วันติดค่ะ เดือนมีนาคมเป็นเดือนแรกที่วันมี 7 วันติด และมันก็จะเข้าสู่หน้าร้อน หน้าร้อนคืองานจะเยอะขึ้นค่ะ โรงแรมจะเต็มทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็น 7 วันติดรอบแรกของวัน โอ้ยพี่น้อง วันเหนื่อยมาก วันล้า วันไม่ได้เหนื่อยแบบสะง้อสะแงะนอนทั้งวันนะคะ สะง้อสะแงะเป็นภาษาบุรีรัมย์นะคะ คือไม่ได้อ่อนแอ เป็นคนแบบไม่ได้อ่อนแอที่แบบฉันเหนื่อยฉันต้องนอนทั้งวันไม่นะ วันตื่นตี 4ปกติค่ะ วันสอนที่ห้องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ปกติค่ะ วันไหนวันหยุดวันก็จะสอนในห้องติวเข้มนะคะ แล้วก็ทำงานบ้านปกติค่ะ แต่หนักตรงนี้แหละค่ะพี่ๆน้องๆ ปกติแล้ว วันหยุดวันแรกวันจะต้องไปซักผ้า เพราะว่าที่บ้านวันไม่มีเครื่องซักผ้านะคะ วันอยู่อพาร์ตเมนต์ ซื้ออพาร์ตเมนต์เป็นของตัวเองแต่ไม่ซื้อเครื่องซักผ้า <laughs> เพราะว่าที่อพาร์ตเมนต์เขามีส่วนกลางค่ะ ซึ่งเราจะต้องไปซักที่ส่วนกลางจะดีกว่าค่ะ ประหยัดค่าน้ำประหยัดค่าไฟ ส่วนกลางก็คือเป็นส่วนกลางที่เราจ่ายส่วนกลางทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ทีนี้สามีวันก็เลยบอกว่าเธอไม่ต้องซักผ้านะ วันก็เอ้ยอะไรอะสบายสบายมากเลย ถ้าวันไม่ต้องซักผ้าคือวันไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงเหมือนคลิปที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเคยเห็นนะคะ สามีวันบอกว่าฉันซักไว้ให้หมดแล้ว พร้อมกับถ่ายรูปนี้มาให้วันดูค่ะ ถ่ายรูปนี้ไปดูรูปรูปนี้คืออะไร หลบให้รูปนี้ก่อน รูปนี้คือคุณผู้ชายไปซักผ้าค่ะ แล้วเอาผ้าที่ซักยัดใส่ในถุงแบบนี้มา แล้วสภาพมันจะเป็นยังไงคะพี่น้องช็อกเลยค่ะ หนักกว่าซักเองอีก โอ้ย สภาพนี้คืออะไร วันทำใจเลยค่ะ ว่าวันจะได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่แน่ๆ นินทาสามีวันนี้ สามีวันดีทุกอย่างนะคะ เนี่ยแหละข้อเสียของเขาค่ะ คือหนึ่ง เขาอยู่บ้านมาเป็นเดือนนะคะ แล้ววันทำงานหนัก วันเรียกว่าวันทำงานหนัก เขาเป็นคนทำความสะอาดบ้านไม่เป็น ทำเป็นอย่างเดียวคือซิงค์ครัวบริเวณครัวนะคะ มาประจานคุณลุง ประจานลุงก่อนเนี่ยนะคะ บริเวณด้านบนตรงเนี้ยเขาทำ แล้วก็รอบสุดท้ายเขาไม่ได้ล้างจาน วันนี้เขาไปทำงานนะคะ วันหยุด วันหยุดเขาไปทำงาน เขากลับไปทำงานแล้วค่ะพี่ๆน้องๆ วันก็เลยจะได้ทำความสะอาดบ้านอาทิตย์ละครั้งตอนที่วันหยุดค่ะ อย่างวันนี้นะคะ วันไม่ได้ไปซักผ้า แต่ก็กลายเป็นว่าวันจะต้องทำความสะอาดบ้าน ซึ่งมันจะมีฝุ่นตอนที่เปิดประตูนะคะ อพาร์ตเมนต์มันไม่ค่อยสกปรกค่ะพี่น้อง ถึงว่าแกอยู่มา 7 วันแล้วแกไม่ทำความสะอาดบ้าน มันก็ไม่ได้สกปรกมาก แต่วันเห็นแล้ว <laughs> วันไม่ใช่คนเนี้ยบนะคะ เป็นความโชคดีของลุงไป ไม่งั้นลุงจะโดนนะคะ ถ้าวันเป็นคนเนี้ยบ วันเป็นคนง่ายๆ ง่ายจริงๆ ง่าย มักง่าย มักง่าย วันเป็นคนง่ายทุกเรื่อง วันไม่ค่อยซีเรียสกับอะไรเล็กๆน้อยๆ แต่วันก็ ลุง ฉันละเหนื่อย เพราะ 7 วันที่ผ่านมาคือตื่นเช้าไปทำงาน กลับมาทำกับข้าว ทำคลิป ทำช่อง YouTube นอน ตื่นมาไปทำงาน กลับมาทำกับข้าว ทำคลิป ทำ YouTube ชีวิตจะวนแบบนี้นะคะ วันจะไม่มีเวลาทำความสะอาด ทีนี้นะคะ สิ่งที่พอเห็นลุงถ่ายรูป ยัดเสื้อผ้าที่ซักลงไปในถุงแบบนั้น วันรู้เลยค่ะว่าหนึ่ง คุณลุงไปซักผ้า คุณลุงไม่แยกสีผ้าค่ะทุกคน เฮ้ย <laughs> มันจะเหนื่อยมาก ผู้ชายที่มาฟังคลิปวันวันนี้ วันขอร้องนะคะ ผู้ชายต้องรู้จักการแยกสีผ้า ซึ่งวันน่ะพูดกับลุงไปสองสามรอบแล้วค่ะ ว่าสีผ้าจำเป็นต้องแยก ลุงก็บอกว่าเธออย่าไปซีเรียสนักเลย เราใส่เองเราไม่ได้ไปโชว์ใคร ปรากฏว่าทีแรกวันจะไม่ทำคลิปประจานลุงนะคะ วันอดทนไม่ไหวจริงๆค่ะ <laughs> ต้องประจาน วันบอกแกแล้วมันมีครั้งหนึ่งนะคะพี่น้อง เมื่อก่อนมันจะมีรถเมล์จากบ้านวันเข้าออสโล วันจะสามารถไปทำงานได้เสาร์อาทิตย์ในวันหยุดของวัน ถ้ามันแบบว่ามีเหตุการณ์ฉุกเฉิน เช่น ที่ทำงานจะไม่มีคนสำรอง จะมีงานเป๊ะพอดีกับคนนะคะ มีวันหนึ่งวันไปซักผ้าอยู่ เครื่องซักผ้าจะเปิด 6 โมงเช้า วันเป็นคนตื่นเช้า วันก็เลยไปซักตั้งแต่ 6 โมงเช้า เพื่อนวันโทรมาตอน 7 โมงว่าคนขาด เธอไปช่วยทำงานหน่อยได้ไหม มันมีรถเที่ยว 8 โมงเช้า วันทำงาน 10 โมงนะคะเสาร์อาทิตย์ วันก็เลยบอกคุณสามีว่าเธอเธอเสื้อผ้าฉันซักอยู่ เธอช่วยไปเก็บได้ไหม แล้วเดี๋ยวฉันจะไปทำงาน เพราะว่าที่ทำงานคนขาด เขาก็บอกว่าได้ได้ได้เธอ พอวันกลับมานะคะทุกคน เสื้อผ้าที่อยู่ในเครื่องซัก ถูกเอามาแขวนในห้องรับแขก เต็มไปหมดเลย โคมไฟ ทีวี โซฟา โต๊ะ เก้าอี้ ถูกแขวนไปด้วยเสื้อผ้าหมดเลยค่ะ เพราะแกบอกว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะเก็บยังไง ไม่รู้จะเอาไปเก็บตรงไหน เอามาแขวนเต็มห้องเลย เฮ้ครั้งแรก นี่เป็นครั้งที่สองค่ะ ในรอบ 12 ปีที่เราแต่งงานกันนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะซักเอง เครื่องซักผ้านะคะ มันจะมีตู้อบผ้าที่เราไม่ต้องรีด เราจะเลือกเสื้อผ้ายกตัวอย่างเช่น เสื้อผ้าแบบเนี้ยเราไม่ต้องรีด เราจะเอาไปแขวนในตู้อบ dry ที่มันจะทำให้แห้ง แล้วเสื้อผ้าเราจะไม่ยับ เสื้อยืดที่เราใส่นอนชุดนอนนะคะ วันจะไปแขวนในห้องนั้น แล้ววันก็จะพับเรียบร้อย แล้วก็เก็บใส่ตู้ เราไม่ต้องรีดค่ะพี่น้อง ปรากฏว่า ลุงยัดทุกอย่างใส่ด้วยกันหมดเลย ยัดแบบไม่พับด้วยนะ ยัดยัดยัดเข้าใจคำว่ายัดไหมโอ้ยเมื่อยหลาย ทีนี้วันเทถุงชุดชั้นในค่ะ แกก็เอาไปซักรวมกันเลย ชุดผู้หญิงชุดผู้ชายซักรวมกันเลย วันเป็นคนแยกนะคะ วันไม่ได้แยกขนาดซักชุดชั้นในผู้หญิงที กางเกงในผู้ชายทีไม่ใช่นะ แต่วันก็จะแยกเป็นชุดชั้นในก็ซักกับเสื้อผ้าของวันเสื้อซับเสื้ออะไรแบบนี้นะคะ ที่มันเป็นชุดอ่อนๆ แล้วก็ชุดนอน ส่วนของลุงวันก็ลุงจะมีกางเกงในมีบ็อกเซอร์มีผ้าเช็ดหน้ามีเสื้อยืดบางๆที่ใส่ไปทำงาน วันก็จะเอาไปซักรวมกับชุดชั้นในของลุงนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดแบบอุ้ยแยกละเอียดวันก็ไม่เป็นคนละเอียดขนาดนั้น แต่ว่าลุงเอาทุกอย่างไปซักรวมกันหมดเลย ที่เหลือ พอวันเทถุงชุดชั้นในออกมา ชุดชั้นในยับหมดเลยพี่น้อง วันต้องรีดกางเกงในไหมคะเนี่ย มันไม่ถึงกับขนาดนั้นนะ แต่มันยับจนวันต้องประจานลุงนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า แกดูคลิปวันทุกคลิปนะคะ เดี๋ยวแกจะด่าวันไหม แกวันจะไม่ใส่ภาษาซับไตเติลอะไรทั้งสิ้น แต่วันจะโชว์กางเกงในแกให้ดูนะคะ ไม่ใช่กางเกงในนะคะ เป็นแบบเป็นบ็อกเซอร์บ็อกเซอร์ของแก <laughs> ซึ่งมันยับเยินมาก วันก็ไม่ต้องถึงกับรีดนะคะ แต่จะประจานให้ดูค่ะ พอวันเทออกมา มันมีเสื้อซับสีขาวของลุงที่แกใส่ไปทำงาน แกเอาไปใส่ในชุดชั้นใน คือชุดชั้นในผู้หญิงผู้ชายไปซักรวมกันไม่พอ มีเสื้อสีขาวอยู่ในนั้นด้วย แกเปลี่ยนเสื้อสีเสื้อตัวเองเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เหมือนเอาไปย้อมครามมาเลยนะคะ <laughs> แต่มันเป็นครามที่มันดูแลดูสกปรกมาก ลุงได้ซื้อเสื้อใหม่แน่ๆนะคะ ฝีมือแกเอง วันยังไม่ได้เทอีกถุงหนึ่งพอวันเทถุงแรกแล้ววันอย่างนี้ต้องประจานออกสื่อไปชมกันค่ะ เราก็ไปกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้ววันจะพับเสื้อผ้าในห้องนอน เพราะว่า อุ้ยแสงห้องนี้สวยเชียว แสงห้องนั้นไม่ค่อยสวย เพราะว่าวันตู้เสื้อผ้าอยู่ในห้องนอนนะคะอพาร์ตเมนต์เล็กๆของเราค่ะ ตรงนี้เป็นมุมห้องรับแขกนะคะ เปิดห้องนอนมาดามกันจ้าทุกคน โอ้ยสีแต่ละห้องแสงไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าวันซื้อสีหลอดไฟผิดนะคะ โอ้ยห้องนี้ ดูสีสวยนะคะ วันให้ดูแว็บหนึ่งนะคะ กางเกงชุดชั้นในของพวกวัน ยับหมดเลย ความยับขนาดไหน เดี๋ยววันต้องขอโชว์บ็อกเซอร์ของสามีนะคะ จะโชว์บ็อกเซอร์ตัวเองไม่ได้แน่ๆ <laughs> เดี๋ยวเด้อเนี่ยค่ะ เสื้อลุงนะคะ สีขาวนะคะ กลายเป็นสีครามแล้วค่ะ เสื้อสีขาวกลายเป็นสีเทานะคะ บ็อกเซอร์ของลุงที่มันสภาพไม่เคยเป็นแบบนี้เลยดูค่ะ ฝีมือลุงค่ะ ฝีมือลุงซักผ้านะคะ ไหวไหมคะพี่น้อง อย่าให้ต้องถึงกับรีดกางเกงในให้สามีเลยนะคะ วันไม่ทำนะคะ ปล่อยแกเดี๋ยวซักรอบหน้าก็เรียบเองนะคะ วันขำคนเดียว เวลาวันเทเสื้อผ้ามาวันขำคนเดียวตลอดเพราะวันนึกภาพออกพอวันเห็นข้อความที่แกส่งให้วันเมื่อวานนะคะ แกว่าเธอฉันเตรียมเสื้อผ้าคำแปลวันก็ไม่ค่อยเก่งภาษานะคะ ฉันเตรียมเสื้อผ้าไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ คือแกใช้ภาษาสวีเดนว่า Klar det är klar เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะ ความเข้าใจวันคือ แกเอาเสื้อผ้าสกปรกอะใส่ถุงแยกประเภทไว้ให้วันแล้ว วันนี้วันหยุด แกไปทำงาน แกไม่ได้ไปช่วยเก็บผ้าตอนเย็น ก็คือวันเอาเสื้อผ้าไปซักได้เลย วันก็เออดีใจ วันจะได้ไม่ต้องไปรื้อในตะกร้าผ้า แล้วก็มาแยกทีละชิ้นสองชิ้นนะคะ ปรากฏว่าพอวันกลับมาถึงบ้านวันก็ถามว่า เธอแยกประเภทแล้วใช่ไหม ฉันเอาไปซักได้เลยเหรอ ไม่ต้องไม่ต้อง เธอไม่ต้องซัก อ้าวทำไมล่ะ เราจะซักวันอื่นเหรอ เปล่าเปล่าฉันซักเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> วันนะหัวใจจะวาย <laughs> ไม่ได้ดีใจนะ ที่สามีซักเสื้อผ้าให้ ตาย สร้างภาระให้ฉันอีกแล้ว นี่คือถุงกางเกงในนะคะ ถุงชุดชั้นในนะคะ วันยังไม่ได้เช็คถุงเสื้อผ้า หมายความว่าพรุ่งนี้วันหยุด2วัน วันนี้1วัน พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง วันจะต้องมานั่งรีดเสื้อผ้าทุกตัวของวันหรือเปล่า เครียดเลยค่ะ เพราะปกติวันเป็นคนไม่ชอบรีดผ้านะคะ วันจะเลือกใช้เสื้อผ้าที่มันสะบัดสะบัดแล้วเรียบได้ ใครนิสัยเป็นแบบนี้จะเข้าใจ แต่ก็มีเสื้อผ้าบางตัวที่ต้องรีด แต่ไม่ได้รีดทุกครั้งที่การซัก แต่วันเห็นสภาพที่ลุงยัดถุงเสื้อผ้าใส่มาในถุงแบบนี้ วันเตรียมใจได้เลย คือเสื้อผ้าชุดทำงานสามีต้องรีดอยู่แล้วค่ะ แต่เสื้อผ้าตัวเองเนี่ยต้องรีดด้วยหรือเปล่า มาลุ้นกันนะคะ <laughs> พี่ๆน้องๆ นี่คือนิสัยหนึ่งนิสัยของลุงค่ะ ซักผ้าไม่เรียบร้อย วันก็คุยกับพี่ๆในครอบครัวมาดามเขาบอกว่า ก็ทีหลังอย่าให้สามีซัก วันไม่เคยให้สามีซักเสื้อผ้าเลยค่ะทุกคน วันเคยเห็นผลงานแก แล้วมันไม่ผ่าน สอนแล้วแกก็ไม่จำ <laughs> วันว่าวันง่ายละ เจอสามีวันง่ายกว่าอีก เพราะฉะนั้นเรื่องซักผ้าขอเลยเธอ เธอถนัดล้างจาน เธอไปล้างจาน ไม่ต้องมาซักผ้านะคะ ก็จะมาเริ่ม เช็ด อุปกรณ์ในห้องนะคะ วันใช้ไม้ปัดขนไก่ปัดไปแล้ว ตั้งแต่เช้าค่ะ ทีนี้วันก็จะใช้ผ้าที่ มันเป็นผ้าวิฟเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ ผ้า เหมือนคล้ายๆทิชชู่เปียกค่ะ มาเช็ดอีกรอบหนึ่งนะคะ มันจะมีกลิ่นหอมค่ะ จริงๆมันสะอาดอยู่แล้วนะคะ แต่ที่อยากได้คือกลิ่นหอมค่ะพี่น้อง ก็เช็ดลวกๆแล้ววันน่ะ <laughs> ไม่ได้เรียบร้อยอะไร ไม่ได้บอกว่าโอ้สะอาดจังปัดแล้วมาเช็ดไม่ใช่นะคะ วันแค่อยากให้มันหอมค่ะทุกคน แล้วก็เวลาเราใช้ไม้ขนไก่นะ ที่เมืองนอกไม่ได้มีไม้ขนไก่แบบบ้านเรานะคะ มันจะเป็นไม้ขนไก่พลาสติกค่ะ เป็นขนพลาสติกนะคะ มันไม่ได้สะอาดฝุ่นมันไม่ได้หายไป หมดกับไอ้ไม้พลาสติกที่ปัดแน่ๆค่ะ มันก็เลยใช้ทิชชู่เปียก เหมือนกับเช็ดฝุ่นอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็มีอะค่ะพี่น้องจ๋ามี แล้วก็หอมด้วยค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้พลาสติกนะคะ ก็จะใช้เช็ด อุปกรณ์ โคมไฟอะไรแบบนี้นะคะ ทั่วห้องนอนค่ะ ทีนี้ก็จะนอนหอมไปเลยค่ะ ถ้าวันไหนวันหยุดวันถึงจะได้ทำแบบนี้นะคะ ถ้าไม่หยุดก็มาถึงบ้านแล้วก็นอนเลยเหมือนกันจ้า ทิชชู่เปียกของวันมัน ปกติวันใช้กลิ่นมะนาวนะคะ วันนี้วันเห็นกลิ่นดอกแอปเปิลค่ะ วันก็เลยลองใช้กลิ่นดอกแอปเปิล
ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา
นี่แหละค่ะ ชีวิตในหนึ่งวันของวันนะคะ
ยามที่ความมื
<coughs> วันเพิ่งสอนติวในช่องติวเข้มมาค่ะ วันนี้สอนเกือบ 5 ชั่วโมงเลยค่ะทุกคน คือมันเหมือนกับเราไม่มีอะไรทำด้วยนะคะ วันหยุดข้างนอกตอนนี้คือหนาวมากๆเลยค่ะคือมันก็ไม่ถึงกับหนาวมากๆ แต่มันก็ยังคงหนาวอยู่ มันเป็นอยู่ในช่วงเปลี่ยน season จากหน้าหนาวไปเป็นหน้าฤดูใบไม้ผลินะคะ เดี๋ยวฤดูใบไม้ผลิออกมา คือถ้ามันเริ่มมีอุณหภูมิอุ่นๆนิดนึง เราจะเริ่มเจอดอกไม้ ตอนนี้ยังไม่ออกดอกเลยค่ะ แม้แต่ดอกแรกที่มันต้องออกหรือที่เราเรียกว่าบัวดินนะคะ ยังไม่ออกเลยค่ะพี่ๆน้องๆ แล้วก็จะตามด้วยเชอรี่สีชมพู หรือดอกซากุระสีชมพูนั่นเองนะคะ ถ้าเราเห็นมันเมื่อไหร่นั่นก็คือมันเริ่ม อากาศอบอุ่นขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะหน้าที่ในบ้าน วันก็จะไม่ค่อยเกี่ยงสามีค่ะทุกคน วันเป็นผู้หญิงง่าย ๆนะคะ แล้วก็คือวันเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยเกี่ยงใคร วันจะยกตัวอย่างนะคะ การทำงานของวันกับฝรั่งแตกต่างกันมากๆเลยค่ะ เพื่อนวันนะคะ เพื่อนชาวต่างชาติที่ทำงานด้วยกัน เขาจะมีความ ต้องยุติธรรมค่ะ เวลาทำงานทุกคนต้องได้เท่ากัน ไม่มีเหตุผลว่าเธอแก่ เธออ่อน เธอป่วย เธอไม่สบาย เธออายุมาก ไม่มีค่ะ ถ้าคุณมาทำงานในตำแหน่งเดียวกัน คุณต้องทำให้ได้เหมือนกัน แล้วถ้าฉันทำอะไร เธอต้องทำให้ได้เหมือนกัน แต่ตัววันเองนะคะ เป็นคนที่ทำวันขออภัย วันขออนุญาตที่วันจะต้องพูดตัวเอง คือหลายๆคนชอบมาคอมเมนต์ว่าวันน่ะพูดถึงแต่ข้อดีของตัวเอง แต่นี่มันคือข้อดีของวันจริงๆค่ะ เวลาวันทำความสะอาด วันเป็นแม่บ้านโรงแรมนะคะ มันต้องสะอาดจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบการทำงาน 100%เพื่อนวันจะทำแค่ 80%ค่ะ คืออะไรที่แขกเขาไม่ complain หรือไม่บ่นว่าคือแขกไม่เห็นว่าตรงนี้สกปรกเขาจะไม่ทำ แต่วันจะเป็นคนทำความสะอาดห้องที่วันเช็ดทุกจุดจริงๆนะคะ แล้ววันเห็นค่ะว่าตรงไหนมันไม่สะอาด แล้ววันเห็นว่าตรงไหนที่เพื่อนไม่ทำ แล้ววันทำยังไงไม่เป็นไร เพราะว่าอยู่ที่โรงแรมนี้เราจะไม่มีชั้นหรือ area ของตัวเอง เราจะได้เปลี่ยนชั้นไปทุกวันค่ะ พอวันพรุ่งนี้วันเห็นอะไรที่เพื่อนไม่ทำวันก็ทำ ตอนแรกนะคะ วันก็เป็นคนที่มีความยุติธรรม รักความยุติธรรมคนหนึ่ง เพื่อนไม่ทำเธอต้องทำ วันเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอเหมือนตอนแรกที่วันบอกค่ะ เธอฉันทำเธอต้องทำได้ แต่ เพื่อนทุกคนนะคะทำงาน 10 คนจะคิดแบบวันแค่ 2 คนค่ะ คิดแบบวันแค่ 2 คน 20% คิดแบบวันอีก 80% คือทำให้มันเสร็จไปเป็นวันๆพอ ทีนี้นะคะ พอวันพูดคนเดียวแล้ววันกลายเป็นคนที่เป็นแกะดำในฝูงแกะขาว วันก็เลยหยุดพูดค่ะ แล้วก็ช่างมัน ถ้าเราทำได้เราก็ทำ เช่นเดียวกับสามีวันที่บ้าน วันไม่มานั่งเกี่ยงกันว่านู่นคือหน้าที่เธอ นี่คือหน้าที่ฉัน จนบางอย่างสามีวันบอกว่า เธอขอความช่วยเหลือจากฉันบ้างก็ได้นะ เช่น วันบอกว่าวันไม่ชอบรีดผ้า แต่วันก็รีดค่ะ สามีวันก็พยายามซื้อที่รีดที่ยืนรีด แต่เราต้องเติมน้ำอ่ะบ่อยๆนะวันไม่โอเค วันเป็นคนไม่ชอบรีดผ้า มันจะร้อน มันจะเหนื่อย มันจะหงุดหงิดนะคะ แต่วันรีดไหมวันก็รีดค่ะ แล้ววันก็โอ๊ยต้องรีดผ้าอีกแล้ว เขาก็จะบอกว่าให้ฉันรีดได้ไหม คือเขารีดมันไม่โอเคนะทุกคนวันเลยเออเออเออเดี๋ยวฉันทำเอง แล้ววันก็จะไม่ค่อยเกี่ยงค่ะ เพราะฉะนั้น 10 วันที่ผ่านมาวันไปทำงาน 7 วัน สามีวันหยุดอยู่บ้านทุกวัน บ้านก็สภาพเป็นแบบเนี้ย คือมันไม่ได้รกแบบขนาดว่า โอ้ย คือมันไม่รกค่ะ สามีวันไม่หยิบ ไม่แตะต้องอะไรเลย แกก็จะมานั่งทำงานคอมพิวเตอร์ของแก แล้วก็จะไม่มาทำอะไรเละเทะ ส่วนวันนะคะ เป็นคนเละเทะ คือเวลาเรากินอาหารไทย มันมีเครื่องปรุงเยอะมาก เราต้องใช้ผักเยอะมาก ครัวจะเละเทะมาก พอสามีวันกลับมาเขาแทบจะช็อกค่ะก็เกิดอะไรขึ้นมีสงครามหรือเปล่า เวลาวันทำอาหารไทยนะคะ มันบอกใจเย็นๆ เดี๋ยวฉันเก็บ เดี๋ยวฉันทำความสะอาด คือ area ในครัวใหญ่แค่ไหนวันวางอาหารเต็มหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องปรับเข้ากันเนาะ ปรับเข้ากันว่าใครชอบอะไรใครไม่ชอบอะไร ส่วนตัววันนะคะ ไม่ค่อยชอบทำงานบ้านที่ทุกคนเห็นทำเนี่ยคือเล็กน้อยมาก วันจะเทียบกับผู้หญิงที่เขาใช้คำว่าเนียบไม่ได้เลยนะคะ เพราะวันเป็นคนไม่เนียบค่ะทุกคน แต่วันทำในแบบที่แค่สะอาดพอไม่ต้องเนียบไม่ต้องเห็นแวว ไม่ต้องเห็นอะไร แต่วันจะเป็นคนที่ชอบใช้ผ้าที่มันมีน้ำหอมนะคะ เช็ดกลิ่นแอปเปิลแต่มันไม่ได้หอมแบบมีกลิ่นลอยออกมาเลยนะคะ แต่มันจะรู้สึกว่าบ้านเรามันจะมีกลิ่นสะอาดสะอาดสักประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรแบบนั้นนะคะ วันก็จะชอบทำแบบนี้ค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้วันก็จะมาเล่าแล้วก็นินทาสามีให้ฟังค่ะ แต่วันก็ชอบผู้ชายคนนี้ที่สุดแล้วในชีวิตวันที่วันมีโอกาสชอบผู้ชาย เพราะว่าวันเป็นคนชอบทำงานคอมพิวเตอร์ วันทำช่อง YouTube วันเป็นคนที่ใส่ใจในการทำช่อง YouTube มาก แล้วการทำช่อง YouTube ของวันคือวันต้องไปเรียนทำช่อง YouTube นะคะ วันจะใช้เวลาในการวันจะสนุกกับการเรียนทำช่อง YouTube แล้วก็มาทำช่อง YouTube สามีวันเขาก็ ไม่เคยว่าค่ะ เช่นเวลาวันอัดคลิปอย่างตอนนี้ถ้าเขาอยู่ด้วยคือเสียงเราจะดังลั่นบ้านมากเลยนะคะ เขาก็ไม่เคยว่าค่ะ เขาก็จะรู้แต่เขาจะแซวแซวเท่านั้นแหละ หรือไม่ก็ได้ยินเสียงเขาออกมา ส่วนวันนี้เงียบสงบจ้า บ้านนี้เป็นของเราคนเดียวนะคะ เพราะว่าคุณลุงไปทำงานค่ะ ส่วนวันหยุด2วัน เดี๋ยวพรุ่งนี้วันก็ไปทำงานแล้วนะคะ คลิปที่ทุกคนดูอยู่ตอนนี้คือวันไปทำงานแล้วค่ะ ก็ไปกับคุณสามีนะคะ นี่ก็คือชีวิตเรียบง่าย สไตล์มาดามบ้านนาสวีเดน มีความสุขในจุดของตัวเองและเราสองคนสามีภรรยา ก็คิดอะไรคล้ายๆกันชอบอะไรคล้ายๆกัน เรียกว่าอยู่กันได้อย่างมีความสุขค่ะสำหรับวันนี้วันต้องขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจ
เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจา
ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ เข้ามาดูคลิปดูถึงตอนนี้แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้วันได้นะคะ
ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจา
คลิปช่องมาดามบ้านนาสวีเดนจะออกอากาศทุกเที่ยงวันตามเวลาในประเทศไทยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้เที่ยงสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า